พี่พี่มาม่านี่ ไม่ต้องถามเลยว่าเคยกินไหม
อะอะไรนะแม่
ไม่เคยกินรสใหม่รสใหม่รสใหม่อ่ะไม่เคยกินรสเก่าๆกินหมดแล้ว
เผื่อได้เป็นพรีเซนเตอร์มาม่า วุ่นวายมากแม่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำ อี พี นี้ไม่มีการเปิดตัวใดๆทั้งสิ้น ด้วยความที่รถติดมากแล้วก็หลงด้วย เพราะว่าวันนี้ขับมากันเองนะคะ เพราะว่าคนขับรถไม่ไม่ว่าง เป็นงานแบบกระทันหัน คุณแม่ก็ขับมาแล้วก็เราก็ไม่ค่อยชินทางเว้ย แล้วตอนนี้ก็คืออีกสิบนาที จะขึ้นเวทีแล้วฉันยังไม่ได้วอร์มฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะเธอ เดี๋ยวจะออกมากลายร่าง เตรียมพร้อมพร้อมมากพร้อมคือไปถึงปุ๊บคือขึ้นเลยนะขึ้นเลยไม่มีวอร์มไม่มีพักทำสมาธิใดๆคืออันเนี้ยมันเป็นงานที่ตั้งแต่ ก่อนโควิดเขาจ้างไว้ค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็เหมือนสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเขาก็เลยแบบโทรมาว่าเอามาแบบปาร์ตี้กับพี่ๆทีมงาน staff พี่ๆมาม่านี่ ไม่ต้องถามเลยว่าเคยกินไหมเรียกว่ามีหุ้นส่วนหรือเปล่า
เต็มบ้าน
เหมาะมากค่ะที่เลือกกระแตกระต่ายหมานะคะ
อะอะไรนะแม่
ไม่เคยกินรสใหม่รสใหม่รสใหม่อ่ะไม่เคยกินรสเก่าๆกินหมดแล้ว
เผื่อได้เป็นพรีเซนเตอร์มาม่า แซ่บอะไรอย่างเงี้ยต้มยำแซ่บ ชุดใหม่ ตัดใหม่เลยนะดู
อ่า
ฉันเป็นห่วงชุดไม่ใช่อะไรเพราะฉันใส่ทีไรชุดพังทุกที มันเต้นเยอะไงฮะก็ก็ก็รู้สึกแบบ ห่วงชุด <laughs> เพราะว่าแบบเวลาชุดงานละเอียดละเอียดสวยๆแบบนี้พี่แต่ทำขาดขาดตลอดเลยแล้วพี่ก็เสียดายชุด
นี่แหละ
คนดังอีกแล้วมาต้องถ่ายคนนี้ก่อน ลูกตาลใบลีค่ะ ขึ้นอินสตาแกรมให้ด้วย TikTok ด้วย โอเค ขอบคุณค่ะ ขอพื้นที่นิดนึง <laughs>
มีท่าเมื่อกี้ด้วยเหรอ โอ้โห อ๋อ
แต่กูยืดเส้นขอยืดเส้นก่อน
นี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ๋อพอดีไอ้ตรงเนี้ยมัน มันเกี่ยวกันแล้วพอดีพี่กลัวมันหลุดพี่ก็เลยจะเย็บ เย็บเอง เออฉันทำทุกอย่าง อยู่แล้ว พร้อม เหม็นเต่าอีกแล้ว
จะเป็นลม
แล้ววันนี้มีเต้นเต้นท่าว่าวไหม
มี
รอดูพี่กิตเด้าตอนนี้
โอ้ ฝากเพลงว่าวคนเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ YouTube ก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ เสียเงินดูไปว่าทำ เอ็ม วี ไว้สามแสนบวก ว่าวคนเดียวใครร้องเพลงมอมาได้เยอะๆอ่ะ
แต่สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
หมดเม้นมากมาหมดหมอมาหมดไม่มอมามาไม่มีหมดเม้นเมนไม่ได้เมื่อมาไม่มีไม่มาหมดไม่ต้องหมดหมอหมดไม่ต้องหมอมาหมดไม่หมอมาไม่มี
โอ้
จริงๆใครทำได้นะให้ไปเลยสินค้าคาเต้ทุกชนิด
โอ้ยพูดแล้วนะ
เอาพูดแล้วติดแฮชแท็กให้ด้วย
เดี๋ยวพี่มาร์คไปซ้อมแป๊บหนึ่ง
ต่อตรงนี้กด TikTok แล้วติดแฮชแท็กว่าว่าวสระเอวาแหวนไม่เอกสระอาหรือว่าวเฉยก็ได้ว่าวคนเดียวหรือเพลงที่มีมอมาเยอะๆแล้วก็แฮชแท็กถ้าใครไม่แฮชแท็กอ่ะอดได้ของรางวัลร่วมกว่าหมื่นกว่าบาทเลยนะ
เฮ้ย
หล่อสวยแน่นอน
มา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 
ก็พี่มาร์กหนักหนักแล้วแหละ
เอ้ยถ่ายทำไมกูปวดขี้ปวดขี้
แม่ตอนนี้เราเจอปัญหาเราเปลี่ยนเราไม่มีที่เปลี่ยนชุดทำไงดี
ไม่เป็นไรนี่ไงผ้าปูโต๊ะมีไง
อ๋อ ผ้าปูโต๊ะ
เออผ้าปูโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวดึงผ้าปูโต๊ะนี้ออกนะลูกนะแล้วก็มาวางนี่เขามีราวเนี่ยเดี๋ยวผ้าปูโต๊ะออกเนี่ยลูกเนี่ยแก้ปัญหาเนี่ย เออแล้วก็มาวางนี่เลยลูก
สรุปก็คือเดี๋ยวใช้ราวอันเนี้ยแล้วก็ผ้าปูโต๊ะ <laughs> เอาผ้าปูโต๊ะบัง
เอาอันนี้นี่เขาเล็งมาแล้วเอาอันนี้
เสียงกรี๊ดกับกระต่ายหน่อยเร็วเป็นไงคะพูดอะไรสักคำไหมคะ ปกติเต้นแรงกว่านี้นะคะ
จริงค่ะ
ฮะอะไร
อย่าเพิ่งชวนคุยค่ะ
จริงๆวันนี้เป็นงานแรกที่แบบเต็มวงด้วยนะสำหรับสำหรับหลังจากโควิดหนูแบบพักมานานครึ่งปีอะ
ค่ะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากนี่รูจมูกบานมากปกติเต้นประมาณครึ่งครึ่งโชว์อะครึ่ง
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงถึงจะเริ่มรูจมูกบานแล้ว
และนี่คือไม่ว่าจะหยุดงานหรือไม่หยุดงานเพลงแรกก็จะตายเหมือนกัน
ข้างหลังคะข้างหลังเห็นกระต่ายไหมคะ พี่เขาโบกมือไม่เห็นเลยเหรอคะตัวเล็กตัวเล็กไปนิดนึง เออเขาบอก เต้นต่อดีไหม
อย่าพึ่งค่ะ
เรามีหนึ่งหนุ่มสุดหล่อวันนี้มาแจมด้วยเพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้พิเศษมากๆเลยน้องชายนะคะเป็นน้องชายแท้ๆนะของ
ค่ะ ค่ะ
กระแตกระต่ายเลย
ชื่อก็เหมือนกัน
อ่ากระแตกระต่าย
และเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องกระโปงกระโปงกระโปงค่ะ
ปรบมือให้กับน้องกฤษหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ
อะไรฉันกรี๊ดดังไปใช่ไหม
ไอ้ว่าไม่รักไม่รักไม่รักหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้แค่ชั่วคราว
ไม่คิดถึงเธอจนจะนอนไม่หลับไม่คิดถึงเธอจนจะตายจะตัดแล้วไม่คิดถึงเธอเราหัวไปไม่กลับเธอมายืนกับฉันหลับไม่คิดถึงเธอจนหัวใจแทบบ้าไม่คิดถึงเธอตอนที่นอนอาตาภาพในวันนั้นเลยจำได้ว่าเป็นอย่างไร มันคิดถึงเธอตอนที่เธอไม่อยู่แล้วใครที่ไหนจะมาถูสบู่ไม่คิดว่าเธอจะทำจริงแค่ขู่แล้วถ้ารู้อย่างนั้นแหละจะไม่ลบหลู่แล้วเธอละเธอเธอน่ะรู้หรือเปล่าข้างในจิตใจเธอไม่ใครหรือเปล่าหายไปอยู่นานฉันไม่เคยรู้ข่าวบ่อยากเว้า โอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้า โอ้ยโอ้ยบ่อยากเว้า คิดฮอดแต่ต้องอดเอาคิดฮอดแต่ต้องอดเอาได้แต่นั่งเศร้านอนเว้าคนเดียวหมดเธอนั้นไม่เมียงมองละมองเมินไม่มาละมองมาไม่มีหมดมาอัดมัดมันหมดมองมาเมินไม่มองละมองมาไม่มีหมดแม้ memory เมื่อมาไม่มีเมื่อมีมันไม่มา
When you talk to my friends so quietly, look at what you did to me. Send yourself and leaving me to buy new dress. If you ain't mine, nobody else to impress. It's the way that you know what I thought you do. It's the beat that my heart seeks to make it true. But I still don't understand just how you love you do. I know you can. Got me looking so crazy right now, you love. Got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now, you got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now, you see. Got me looking so crazy right now. You be so crazy love, you be love, you be so crazy, yeah.
วันนี้นะคะ ถ้าน้องกระต่ายพูดจาหรือว่าแสดงอะไรไม่สุภาพก็ เป็นเรื่องของหนูนะคะ
คุณต้องขอโทษขออภัยด้วย
ขออภัยด้วยค่ะ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวลูกเป็นการ
ขอเอาไว้ด้วยนะคะ
เป็นการแสดงเล็กๆ
อ่
ใช่แล้ว
น้อยๆเป็
า
ครับ
นคนน่ารัก
ใช่จริงๆแล้วหนูเป็นคนที่ทุเรศกว่านี้
ครับผม น่ารักครับผม
นะคะ
อ่า
วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากพวกเราสามพี่น้องไม่มากก็น้อย
ครับ
ถ้ามากก็ครั้งหน้าก็เอามาอีกนะ
ครับ
หนูพร้อมหนูยัง
เดี๋ยวให้น้องนะว่าคนท้องพูดหน่อยไหม
ได
ค้รับผมก็
โอเคขอบคุณครับผม
ยัง
ฝากผลงานเพลงให้พี่ๆได้เข้าไปชมใน YouTube มากกว่าครับผมอะไรอย่างนี้ฝากผม
ได้เลยค่ะ
ติดตามกัน
เพลงว่าวคนเดียวด้วยนะครับ
เพลงอะไรนะคะ
ว่าวคนเดียว
อะไรนะ
ว่าวคนเดียว
ออแล้ว ขอบพระคุณนะคะขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะแล้วก็เครือสหพัฒน์นะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยค่ะที่
ครับผม
ให้เกียรติพวกหนูนะคะทีมงานกระแตกระต่ายวันนี้มีน้องกฤษมาอีกโอ้โหบอกเลยนี่ถ้าไม่เกรงใจจะให้คุณแม่ขึ้นมาร้องอีกคนนึง
ครับผม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอแม่เธอเปิดตัวก่อน
ก็เป็นครอบครัวดนตรีค่ะวันนี้ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มพี่ๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะยอดขายพันล้านหมื่นล้านค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ดีอย่างเงี้ยมาตื้อกันเลย อารมณ์มาต่อยกันเลยมาตื้อสักที เพื่อผู้ชายที่มันไม่ค่อยจะดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อความรักจะชื่นมันดีกว่า ตอนหนูเป็นสาวแล้วอกหักแล้วจะมาใจพอหักแล้วคือหักตายใจว่าจังสันเตอแค่มาใจตายใจกับปากคนกับไปตัวใครตัวมันอกหักครั้งนี้แล้วจากมาทุกข์แล้วจากมาโศกอันนี้ก็โยกโยกโยกให้โยกไปสถานเพลงแดนซ์ตึ้งตึ้งอย่างเงี้ยตึงหมดกันละท่าไทยท่ามันเอาเต็มที่
เธอฉันอะยังไม่ได้กินข้าวเว้ยแล้วแบบ จะเป็นลม
ก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นลมไหมเพราะนางไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ก็กลัวจะนางจะแบบล้มพับไปตีลังกาก็
โอเคตอนนี้เราก็เสร็จงานแล้วทุกคนเย้
ตกใจ
เรียบร้อยนะคะก็ happy สนุกไหมคะ
แต่ก็โอเคแต่แต่พี่สนุกพี่มันของพี่นะหนูเต้นเก่งมากเลยอ่ะ
นุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> พักนานปุ๊บแล้วแบบจะเป็นลม เหนื่อยเลยอะเหนื่อยจริงวันนี้ฉัน save แรงเยอะมากปกติฉันเต้นเยอะกว่านี้
อ่าเจ้าภาพเขาบอกว่าเราอะตั้งแต่ดูดนตรีมาวงเราคือสุดๆแล้วแล้วความที่เขาเป็นอากงอาม่าเขาก็เลยอาจจะลุกขึ้นมากับเราไม่ไหว
ไม่ได้แล้วเพลงพี่แต่แต่ละเพลงเด้แต่ก็ยังดีใจนะที่แบบว่าเขาให้ให้โอกาสแบบทีมกระแตมาร้องเพลงให้กับอ่าลูกค้าอย่างเงี้ยสร้างสร้างความบันเทิงแล้วก็ดีใจค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณพี่ๆทีมเครือสหพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่ๆอ่าทีมงานที่เลือกพวกเรา
เราเต็มที่ทุกงานนะคะ ตอนนี้งานในกรุงเทพและปริมณฑลและทั่วจักรวาล
อืม รับหมดนะคะ ไม่แพงเด้อแดนเซอร์ดูดิ
รับหมด
ดาวอังคาร
เต้นตีลังกากันขนาดนี้ แล้ววันนี้ดีใจค่ะที่อ่าได้เห็นความสุขของแฟนๆนะคะ แล้วก็แฟนๆที่อยู่ทางบ้าน
พี่พี่ผมไม่ได้รูดซิปขึ้นเวที คือแล้ว
นางโชว์ของว่ะ
ไม่ใช่แล้วมันออกมาแบบสวัสดีอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ออก
นี่
ไม่ออกหนูจ้องอยู่ตลอด
แล้ววันนี้นะคะ แฟนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากแบบว่าติดตามใกล้ชิดสนิทกันแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่วงตามติดแตรนะคะ ก็จะมีแบบทุกช่วงเลยสนุกสนานใกล้ชิดแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรดีๆ มาแบบว่าสร้างความบันเทิงเริงใจให้กับทุกคนอย่างที่บอกนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุก subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนะคะ กระดิ่งติดตามทุกความเคลื่อนไหวนะคะ อัปเดตตลอดเวลานะคะ จันทร์พุธศุกร์วันไหนถ้าแบบว่าไม่ได้ลงก็คือวันนั้นไม่ว่างแค่นั้นเอง จะพยายามลงให้ครบจันทร์พุธศุกร์นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะหิวแล้วค่ะจะไปกินแล้วค่ะข้าจะไปแล้วค่ะจะไปโลบ๊ายบาย เฮ้ย แฮะเออ
นี่จะบอกว่าที่บ้านเรานี่คือซื้อเป็นลังนะคะ
เป็นลังเลย
เพราะว่าหนูกินคือคนเดียวก็
เธอ
สองวันลังหนึ่ง
หนูว่าดีใจเธอบอกอุ้ยมีงานมาม่าเลยค่ะพี่หนูจะได้มาม่าฟรีไหม
เช็คเช็คเช็ค เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คก่อน